แม่กัเขาแล้วและว่มีใครโดยโดยแล้วโ,โ,โอ้ผมมีงานเนาะขัดซีฮิตกับกระเทินเนาะหาเงินซื้อข้าวกินเองเดี๋ยวบรรดเตฮิตห้องนำ้ำยองเฮือนสามอมแลหละไอซุนนองสามชีคนเนี่ยไปใช้น้ำกันก็นกนได้เด้นอน้องเพชรประมาณเม็ดหกสิบเมื่อนาเด้อบรลัดเสียเอาข้าวต้มขนมมาฝากเด้อถ้าฝนลินแบบนี้ก็ย่อมกันแล้วหน่วยงานก่อสร้างเขาก็ซีฮิตบรายเลยพี่น้องเอ้ยยิ้มเึงน่ะยิ้มโซ่เขีวเนาะนี่ เน่ ه, บาลากระได้ข้าวหอมมะละิแล้วหนึ่งกระสอบ10กิโลกรัมเอาให้น้องเพชรเนาะ กรับสวัสดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกองป่าย์เมื่อุูคนเนาะคลิปวิดีโอนี้บัลัดมาหาน้องเพชรเนาะสองามนะฮะประจำหมู่บ้านนี้เนาะตอนนี้ก็อยู่ที่กองลางเฮือนของเพื่อนแล้วพี่น้องเอ้ยบัลัดก็ได้เข้าหนึ่งกระสอบเนาะข้าวสารหนึ่งกระสอบเนาะจำนวน10กิโลกรัมเนาะมาฝากมาตอนเพื่อนเนาะบัลัดก็เจอเออน้องเพชรพี่ไก่เนาะปี่สมัคสองสองพี่น้องเอ้ยถ้าว่าพี่น้องท่านใดเพท่านได้เบิ่งคลิปของบัลัดน้องก่ายนอนกลับไปเบิ่งได้เนาะ เวลามาถ่ายไว้ประมาณอีพีที่ที่ปลายเศร้าอลไรพี่น้องไอ้น้องเพชรเพิ่นไปอัรเบย์เนาะเพิ่นอัด์เบย์หรือว่าไรเบย์เขาคอกเนาะพี่น้องไอ้ยูฮันอยู่บนฮันจันงเพิ่นเนาะเดี๋ยวเาไปเจอกับน้องเพชรได้เลยเ,ลยเนาะเดี๋ยวสัมภาษณ์คือเสียงแห่งน้ำและการอู่อาน้ำและการอาชีพเพิ่นเนาะการทำมาหากินวิถีชีวิตในแต่ละวันของเพิ่นเลยเนาะไปเจอกับเพิ่นเลยเนาะ สบายดีน้องเพชสบายดีโอ้นบนะฮกแท้เว้นี้ยเดี๋ยวขออนี่ยยับเขาไกลๆไม่บไดิ้งยินไม่อะไรกองโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันบรดิ้งยินพี่น้องไงบารลัดไซกองโทรศัพท์มือถือเนาะถ่ายเนาะเดี๋ยวมีเวลามีโอกาสก็ค่ะบารลัดจังสีซอกซื้อไม่ดีๆหน่อยหนึ่งเนาะอามาใส่ให้อ่าคนที่ถือสัมภาษณ์กับคนที่สัมภาษณ์ใส่เนาะพี่น้องเนาะ เอาจากคู่หนึ่งนี่นะพอได้ยินเสียงชัดเจนเนาะโอเคพี่น้องเลยน้องเพชรนี่ไอคอถามนี่น้องบลัฟคอถามเนี่อายุจกปีตอนนี้ตอนนี้ว่า,าวสา,าวสามแล้วเนาะโอ้เต็มสาวคักเนกาะวันนี้ปอาโทษพี่น้องเลยส,สูงสูงเท่าไหร่น้องสูงเท่าไหร่สูง,สสงประมาณ ประมาณ148ประมาณ148บอว์บ้านเนีเบิ้งคือว่าขากับเบื้งแงเงาวันนี่กระตก็บแงเงาเนี่ยมนเนั้น148อัเนี้ยน่าจะประมาณม60เน่อ160ประมาณนั้นแหละกลัปแทะกระซั่วเราแหละคด148หันท่เีหนึ่งไหนอันนี้เบิ้งแข่งขาพี่น้อยเราเคยแทะกันบอประมาณเดีซื่อ อ๋อ yup. ดูด oh, well, ูน oh, ้องเพชรนี่เฮียนอยู่บ่เข้าเฮียนอยู่บ่านพอห้องใดน้องาะโอ้ดีดียอดโกดโกดเป็นลูกโกดเฮียนหอดปอฮาเนาะอปอฮาในเฮียนอยู่บ้านด้วกันได้บ่มีบ่ปอฮาอยู่บ้านไหมอยู่บ้านนี่มีแต่ปอหนึ่งปอสองอ๋อหอดปอหนึ่งปอสองเนาะปอสามปอสี่ปอหาเราไปเฮียนอยู่นอกพุ้น โดยอ๋ออยู่พ้นม่งพ้นนะอ๋อไก่เติบที่นี่ไปประมาณ3กิโลเมตรพี่น้องเลยไก่เติบได้โอ้ฝนก็กำลังตกแห้งเนาะมีลมเม็ด้นี่เริ่มมาแล้วฝนเนี่ยจากจากมาเลยอมาเสี่ยวจนนำทวงข้างหนได้ยังไงเห็นจบป .5 เนาะเห็นจบป .5 อฮาละหยุดเป็นปะอ๋อเงินโตแต่ว่าผ่มีเงินอ๋อโดยโดย บมมีเงินเฮียนยก็เลยออกเนาะอ๋อแล้วมาเฮ็ดเลียกเฮ็ดงานช่วยครอบครัวพ่อแม่อ๋อน้องเพชรนี่อ่าน้องเพชรมีอ่ามีเอยน้องจักคนน้องเพชรทางเมื่อห้าค้นเนาะอ๋อพกทางน้องเพชรอ๋อพกทางน้องเพชรบันนี้นพ่อก,กับแม่ยังบอ๊อบยัง,ยงสบายดีปะ โอ้โดยโดยพอเสียได้แปดปียังเป็นแม่ตอนนี้เนาะแสดงว่าตอนนี้อยู่นํากันเจ็ดคนเนาะยู่ื่อนในสามคนมันบ่อ๋ออโดยโดยเอาเรือนันไปทางใหมั้งไปยุ่ใส่สร้างครอบครัวมาแล้วอ๋อตอนนี้อะยังน้องเพชรเนาะนายผู้นึงเนาะและการแม่อยู่รงกันสามคนเนาะวันนี้ยัน เด็กน ¿no? ้อยหลายเชลเชลเมนผู้ใดนี่หลานหลานบ้านนี่นะลูกเอ้ยน้องสาวนางน้องสบุญอ๋อโดยโดยโดยน้องสาวนางสาวบุญเนาะป้างัวเชลเชลอยู่งัวหลายน้องงัวน้องเพชรบ้นนี่งัวคนในบ้านงัวคนในบ้านอ๋อคือตัวงัวน้องเพชรควายได้ควายพายน้องเพชรนี่ คอยก็คอยอยู่ในบ้านนี่น้องบ่มีคอยบ่มีงวนอ๋อโดยโดยไอเขออนุญาตถามครอบครัวน้องเพชรนี่เฮ็ดไห้หรือเฮ็ดสวนเฮ็ดนาเพชรยังหาเงิซื้อแบบโอ้หาเงินซื้อเอาบ่โอ้บ่มีนานาไม่มีบ่นาคิดว่ามีนาแล้วให้คนเฮ็ดบ่แม่นอ๋อให้ก็บ่ได้เฮ็ดแม่นบ่โอ้โดยโดย หาเงินซื้อเองแล้วเนาะหาเงินซื้อข้าวมากินเลยหาเงินซื้อข้าวสารกินเลยได้พี่น้องเลยอ๋อก็ดีขึ้นกันเนาะตัวนี้มันก็ชีมันก็มีข้อดีของมันเนาะมะเทศให้เฮาในหูวิธีหาเงินลายขึ้นกาเก้าเนาะเพราะว่าเฮาบบมีข้าวกินได้พี่น้องเลยเฮาต้องส่องหาดิล้นเนาะบรรััเชื่อว่าเมื่อใดมือหนึ่งอาจจะเจอเส้นทางที่ว่าหาเงินมีโอกาสสูงได้คือน้องเพชรอี่พี่น้องเลย เอาพะหาเงินเชื่อเข้ากลินเนาะนอ้องเพชรเนาหาเงินซชื่อเข้ากินนด้วยตรงแล้วนะบริเฮตให้บริเฮตหน้าบริเฮตสวนเนาะเป็น,นยงังอัออนพวกน้องจีงบรเฮตให้เฮตยังกใครห็นแดง้น้องอ๋ออ๋ออ๋อย๋ออ๋นอ๋นนนออ๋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 อ้เออ๋ออออ๋อออน โดยโดยเนาะผมมีงานเนาะคันเห็ดกับกระเทิรนเนาะหาเงินซื้อข้าวกินเองโดยโดยโดยก็ดีไปอีกแบบเนาะคันเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าก็ต้องให้งานหลายพี่น้อยคุเมรอนี้ว่าเรื่องงบประมาณเฮ็ดอย่างไรใช้แต่งบประมาณน้อยโดยโดยโดยออันนั้นอายของน้องเงินเพชรนี่ ยางได้อยู่บ่เชียงขาแบบใดเพิ่นยางได้อยู่แต่ว่าแบบยังยังบ่ได้เพียงเท่าไรอ๋อยางคาเคนะเป็นยังหั่นก็บอประเหตุบอลดตามกันอ๋อโดยโดยเพื่อเพิ่มเพินนั่นบนน้องตอนนี้อายุเพิ่นจักปีอะประมาณเบิ่ง 4ราสี่สิบห้าปีอ๋อ,อวันนี้น้องเพชระราเช่สามเนาะทางกันสองปีโอเคโย่มีไอ้น้องนำกันนะพกคนเนาะแต่ว่าสร้างครอบครัวมาแล้วยังสามตอนนี้เนาะนพู้นี้มาทธานดมีมีอธิผู้ชายเนี่ยวายเนี่ยผู้เชีย่ยวชาเนาะล็อกเกอร์อุออบัติเหตุดนประดายละตอ,อ๋อโดยโดยโดย แต่พ่อ,อยังยังอยู่เนาะพ่อในเสียได้แปดปีแล้วอ๋โอโอ้กัซูซี่กันกับพอบรัตพอบรัตกับเสียได้เก้าปีสิบปีแล้วเด้ยแปดปีเก้าปีสิบปีแล้วแต่โดดแล้วพอบรัตเสียกันกันยังแต่แม่เนาะบรัตกันพี่น้องเออ๋อเป็นอย่างสั้นเนาะเกอบิเหตุเนาะขาดแหงงานลักพี่น้องไงอต้องหาเงินซื้อเขากินเนาะ วันน şey ี้กินข้าวน้ำน้องนี่มีแต่สามคนบอมากินข้าวในเฮือนนี่ยคือว่ารลานนี่เนี่ยรานนี่อ๋อร้านกัมากินบุตรกับมได้โดยโดยอ๋อขันร้านมาเนี่ยเระมาณจักคนร้านมากินน้ำสอาคนร้านสองสามคนเนาะอ๋ออันนี้ก็แม่นวะนี่อันนี้น้องน้องซาดาผู้ใดผู้พูดพูดนี่เนาะอ๋อโดยโดยโดยสองคนนั่งเลยรถนี่เป็นบอ สองคนนั่งในรถในน้องสาวดาเนาะนันพนั้นหลานเล่ามันบอเออเฉพาะเพื่อนนี่น้มันม่นน่ะเพื่อนน่ะเพืยืนอยู่นี่นะน้มันม่นจะคล้ายๆกับสาวดาอืมด้วดดยเดี๋ยวเพื่อนสาวดาพี่น้องเอ้เพื่อนสาวดาหลังนั่นพี่น้องก็เป็นเพื่อนที่ว่าโอ้ค่อนข้างบนเนนนาทาวอนเลยพี่น้องก็เริ่มซีเซ่นิดนึงเนาะแต่ว่าเพื่อนน้องเพชรนี่ โอเคโยเนี่ยนะท้าวเราเป็นเพื่อนเปนเนาะเสาไม้เสาเหลี่ยมคะแนนโอเคพี่น้องเอ้แต่วันห of ้องน้ำนี่บรัดเคยถามแล้วเนาะคือแถวนี้เน่ะบุ๊มมีห้องน้ำเนาะสามสี่หลังเม่นบอกอ๋อเดี 95, ๋ยวบรัดเฮ็ดห้องน้ำย่องเพื่อนสาวมอมเลยให้ซุ้มน้องสามสี่คนเนี่ยไปใช้น้ำกันก็ได้เด้อพอวันครอบครัวของน้องมอมกับเพื่อนกะ ใจดียู่ร่มกันกรบบาลัดร่มกันกับบาลัดแล้วบาลัดกระบ,บอกแนะนาเพิน่นว่าให้ใส่น้ากันสามชิคนใส่น้ากันไปก้อนขวาเวลาเพิ่นโตเคนเล่นมันลำบากเลยต้องเข้าป่าเข้าอย่างโอ้บาลัดเนี่เสียวขนาดเลยกันเขา่าปลาแบบมันจะเป็นอะไรเนาะต้องใส่ห้องน้านี่แหละบุ <c oughs> ปนยียางดอก <c oughs> เดี๋ยวเจ้านามดาแล้วบาลัดอย่างทีเริ่มต,นต้นเฮ็ุเนาะ แต่ว่าต้องรอทา่าฝนหยุดก่อนนะพี่น้องเอลยถ้าฝนลินแบบนี้ก็ย่อมกันแล้วหน่วยงานก่อสร้างเขาก็สิเฮ็ดบ่ได้แล้วพี่น้องเลยต้องรอให้ฝนหยุดเนาะหันทิแดดแดดเฮ็ดกอ่อเฮ็ดยังแบบนั้นนะบาร์ัดขออนุญาตถามเนาะน้องเพชรนี่หาเง,งานินหาเง,งินแบบใดแบบซื้อเข่าเสียงนะหาน้อยยขายยยยยอ๋อหานน้ำมัขายโดยโดยเขาเคยไปเอาไปเฮ็ดเวียกตามโรงงานตามยัง บ่เคยไปอ๋อน้องบ่เคยอยากไปวะอยากไปอยู่แต่ว่าบ่กล้าเป็นคนแบบว่าขี้อายบ่กล้าไปใส่อ๋อโดยโดยโดยบ่กล้าไปพี่น้องยังแบบว่าบ่กล้าออกจากบ้านอ่ะนะน้องยังญานอยู่นะ้องเพ็ุยังญานญานอ่ะนะญานสังคมอาจารย์ยังบ่เคยเข้าในเมืองง่ายวะสุนซ่าพี่น้องอยากไปอยู่นะแต่ว่ายังบ่กล้าไปน้องอยากไปเห็ุงานอ่ะนะ แต่ว่าหลักๆซูมมือนีนแม่นหาเก็บพักข้างนอกเนาะอ๋อไปขายแล้วมาซื้อเข้ากินอ๋อโดยโดยโดยแม่น้องเพชรเพิ่นอยูเหรออ๋อคือบ่เห็นเคนพันอ๋อเพิ่นอยู่ทางเฮือนเนาะอ๋อโดยโดยโดยอันนี้มันรถจักรรถมอเตอร์ไซค์ไปน้องเพชรนี่ของพ่อสดา อ๋อโดยโดยนี่จะคั้นลดเพิ่นอยู่เพิ่นนี่คั้นเดียวนี้อ๋อโดยโดยโดยน้องเพชรเด้น้องเพชรก็มี่บอกบะมีคือกันอืมโดยขึ้นบ่ขึ้นอยากได้ยู่บอ่ะใช่ใช่ขึ้ใช่จะอยากได้เนาะหยอกหยอกหยอกก็อยากได้แล้วเนาะโดย ขันมีผู้ซื้อให้เนี่เอาบ่กันมีคนซื้อให้กชมวณสมวณมีผู้อยากซื้อให้เสียเอาบ่เสียฮาบอกมติว่าเป็นรถเก้าเ้ยผูอยากซื้อให้เป็นรถเก้ารถมือสองใบหน้าราคาแบบเถึอกๆจำไดชจำหนึ่งในพอขีได้ในเกาว่าเสียเอาบอโดยรถเก้าจะย่าเนพอดได้ออกตลาดไปไปขายเจอไงโดยโดยอ๋อสบายไปขายน้ำมันเนาะ จะโดนสบายไปใส่หน้าอ๋อไปขายเครื่องขายยังตลาดเนาะ<ด>อ๋อโดยโดยโดยบัดเข้ามาเมื่อกี้นี่เยอะอ่ากุ้มข้นกุ้มหนึ่งเนาะขี้แม่นออกมาแต่หมู่บ้านนี่แหละเขาเจ้าห้ามเนาะไม่ประมาณหกเจ็ดคนนี่แหละฝนตกลินลินนั่นไปเอาไงยง่างไก่เนาะบาัดก็ขี่รถไก่เข้ามาเขาเจ้าห้ามเนาะไม่บัตรก็ลืมอันนั้นเวทไทยคลิปเอาเพิ่นเนะาะแล้วก็ ซื้อนม้ช่วยเพิินเนาะวละข้าฟ้าเข้ามาแนย่ยาดฝนมันตกแห้งหลายแล้วเผ็ดตุมเป็นอย่างแล้วสิ่ออกอยากนะฝานั่งกันยังยากขนาดเนาะพี่น้องเข้ามาล้วก็ยันน้องเพชดน้องด่าน้องม่อมน้องบุญน้องนังท่าดดเนอ้องวละก็ลังที่ฟ้าเล่นเข้ามาเลยบ่ได้ถ่ายเอาเพิ่นเนาะเห็นเพิินยางห,าห้ามนมาไปหกเจ็ดคน น่าจะไปขายอยู่ตาลาดมงุงเชีโปูน่แหละน้องมอมอันนั้นอ่าพิษน้องเพชรเคยเคยห้าบไปบอเลาะขายตามแต่ละบานเคยบอในใ,ในชีวิตนี่ยเคยเนาะอ,อ๋อไปคู่มือปาลอปาเราปะิ <laughs> ีดายเนาะไอ้บ <laughs> ่เจอตอนน้องห้าบเนาะอยากเจอตอนน้องห้าบมันทำไมเห็นได้ชิทายคลิปเอาคือชิได้บรรยากาศดีค่ะขนาด น้องเพชรกับเบบาหาอยู่หากินนี่ธนัตแบบใดแน่แซอ๋อซ้อนก็โอเคอยู่เนาะโดย,โดยไม่อย่างแน่อ๋อหายอย่างกับธนัดหมดเนาะโอ้สุดยอดพี่น้องเลยเก็บพักข้างนอกได้หมนเนาะคุณจิรอเป็นบ่น <laughs> โอ้เมือ่อนาเด้อเมือ่อนาเด้อบรับสิให้คุณจิรอให้เบิง่งสิมานอยู่บ่แล้วก็เมื่อนาคันว่ามีโอกาสเออ โอกาสเลยพาบรัดไปซ้อนป่าเลยรนะับรัชจะเบิ่งซีมือของน้องเพชรภาีมานหรือบอนะซ้อนป่าตรงนี้กับคนตกเล่นลินเนาะเดี๋ยวมีโอกาสคักๆบรัชสะให้น้องเพชรพาลงไปซ้อนปู่ซ้อนป่าเนาะขวาน้ำคุ้นเนี่ยมันต้องได,ด้ด้ป่านะแต่ว,ว่าน้ำท่วมขัวแล้วตอนนี้เนาะยีนน้องบุญน้องมอมเมากีน้ำท่วมแล้วน้ำท่วมขัวน้ำท่วมสะพานเลยพี่น้อย สะพานสิคคาไหมคุณคืนหมดแนมไปเฮือนนี่ก็เห็นล่ะให้สบูรกับเมดน้นำท่วให้สบูรณท่วมบ่ท่วมแต่ละปีอ๋ออยู่ภาคซีอยู่ภาคซีพูดว่นบ่ให้อยู่ฝั่งนี้บ่โดยแต่ว่าเราอยู่ใกล้ห้วยนี่อ๋ออยู่แควห้วยซึ่งใดฮันซึ่งนี้อ๋อแต่ละผีห่วงตลอดโอ้เนาะหมักทั่วเพรแห้งนี่นาะงถั่วกัน คำมันท่วมมาดน,เน,านเนี่ยกระชิไค่เนี่าะขท่วมดนเนี่ยตายวัดเขาเบื้องแถวอันทางมานะบรัดขี่รถกก่โว้ยเขากำลังปักดำแล้วไม่ไหพอปีนี้พดตกลาพี่น้องไอแปดสองหนเขากำลังดำหน้า,านแล้วไม่ไหมผัดนำทัวมมาเลยถทนั้นฮะพี่น้องพิตาสีดายเน่าไปเนะสบายน้องเพชรกันนั่นน้องเพชรก็สบายไปนั่นนึงเนาะบริเวณให้สวนบริเวณนายบรยิยานนำทัวมเขาเนาะ ม่เฮ็ดหน้าที่เดียวคือหาเงินมาซื้อเขา้าเนาะโอเคพี่น้องเลยนี่แหละไปเนี่ยบางหน้าบองตาคือซโดูมันคักเนาะน้องเพชรเนาะในอนาคตผู้ใดได้เป็นสามีอ๋อผู้ใดได้เป็นภรรยาเนาะเป็นภรรยาได้เป็นเมียเนี่ยผลัดว่าน่าจะโชคดีไอ้น้องเพชรเนี่ยิ้มมึงนาะยิ้มโซแเวเนาะนี่ นะฮักนาะเอาบรัดแนะนำน้อขันซีฮักไผ่เอาไผ่จะให้เบิง่งค้าค้ากันแล้วนอนาคตเด้นอน้องเฟรเด้อเลือกเลือกว่าบ่เลือกร้รายนาอเลือกว่าเขาเป็นคนดีฉะนั้นกพ็พ่อพิสูจน์จักปีหนึ่งีิสูตรคนมันจดีหรืบ่ดียังน้อยปีหนึ่งเด้จังหูเด้ก่อนน้องเสียผัวในอนาคตแต่ว่าตอนนี้บรัดบอแนะนำให้เอาผัวในอนาคตบ่ายอยู่น้องแก่ หลายแล้วสมควรต้องแต่งงานเนาะต้องเพชรต้องเบิ้งเดนดินจักปีนึงอยางขี้ลายเพื่อหูใจคนได้เพื่อทดสอบเพื่อพิสูจน์ว่าเขาดีแทวบ่หบอนั้นนะนะเรื่องเองินเรื่องทองบ่สำคัญเนาะขอแต่เ่าเป็นคนดีฮักแพงกันเอาพากันเห็ดฟากันสร้างบวปลาบ่าบาท่มกันในยามลำบากโอเคแล้วบาได้แนะนำแบบนั้นเด้แต่ว่าตอนนี้เอาชีวิตตอนนี้ให้รอดกันเนาะหาเงินซื้อข้าวกินหาเงิน ซื้อรถจักรขี่ขับเป็นไปได้หาเงินพัฒนาต่อยอดเห็นห้องน้ำห้องอย่างเนาะเดี๋ยวบรัดมีโอกาสกับบรักระเชียงสีสช่วยสำหรับช่วยใดเนาะพี่น้องเนาะน,น้องเพชรต้องสู้ต่อไปบรัดเป็นกำลังใจให้กับทีมงานแลยกาพี่น้องเอฟซีที่เข้ามาติดตามความสมกำเสิเป็นกำลังใจให้น้องเพชรเด้ให้น้องเพชรสูส้ชีวิต เดี๋ยวบรลาัทกับทีมงานกับทีคอยเป็นกำลังใจพร้อมโดยเอฟซีทุกท่านพี่น้องเอายุสาวสามปีนี่พี่น้องห้องกันหกคนทั้งเมดเนะาะสร้างครอบครัวไปแล้วสามยังสามพี่นองง้องเอ้ยยังน้องเพชรคนผู้อาชืีพยังจันทร์ชื่อจันทร์เนาะเสร็จแล้วเนาะอ๋อแล้วกันเล่นไฟเพื่อน้งนองหมออ๋อครอบครัวแล้วสคน อ,สสอ,อ,อ,สอ๋สร้างซี่ใช่ปะเอ้าว่าพิดแล้วนซะเนาะคือน้องว่าว่าสร้างสามื่อกี้นี่สร้างซี่บอสคืออะไสร้างคบครัวซี่เนาะยังสองเนาะยังน้องเพชรกับไอ,อ้ฮั้นอ๋อเวลาฟังฟิดบอสทะเบียนคือว่าน้องว่าสามคะแนนนะทะเบียนเอาว่าเป็นยังยังน้องเพชรเนาะกับไอ้เนาะดูแลกันไปแล้วกับแม่อืมโอ้อันนี้มันอันนี้มันผู้ใดนี่ นี่นะอ๋ออันการขนมอะไรนะอ๋อแล้วอุ้มน้องไงฮัลน้องอาไมฮนวล์นะอ๋อบังด้วยเนมาพี่ด้วยแฮ้บอลัดเบิ้งด้วยอ๋อโดยเมื่อหน้าเด้อบอลัดเสียเอาขาต้มขนมมาฝากเด้วบอลัดเด็กเข้ามาอันเป็นน้องของเป็นลานของน้องดานอ๋อโอเคโอเคเดี๋ยว สำเร็จจากคลิปนี่นอนคลิปน้องเพชรเนี่ยบัดรกระสีไปเฮือนน้องด่านาะก็สีมอบข้าวสารเนี่ยเพิ่นจำนวนหนึ่งกระสอบน้อยเนาะสิบกิโลกรัมน้ำหนักข้าวสารข้าวหอมมะลิคะแนนได้พี่น้อยบัดรขับขาสันมาเนาะเมื่อน,นี้เอามาแจกสี่สอบเนาะให้น้องครอบครัวน้องบุญน้องมอบแน่หนึ่งสอบให้น้องเพชรเนี่ยหน,นึ่งสอบเดี๋ยวบัมอบให้เลยเด้ แล้วก็มอบให้น้องนั่งในนึงจะสอบเดี๋ยวคลิปต่อไปเนาะบารัตสิออกเป็นคลิปเป็นคลิปเลยคนละคลิปเจอละคลิปเนาะเดี๋ยวคลิปวิดีโอมันชิ่งเห่เกินไปเนาะถ้าเอาคือเมื่อวา,านในบารัดมอบสี่คนพร้อมกันแล้วเนาะแต่คลิปวิดีโอมันออกเห่าซี่ชิปสองนาทีเห่เกินไปพี่น้องเนี่ยบาราก็ได้เขาหอมมะลิแล้วนึงจะสอบชิกิโลกรมัมเนาะในเบื้องต้นเนาะเพื่อแก้ไขความทุกข์ยากลำบาก เดี๋ยวมื่อหน้าจะค่อยว่ากันไหมเนาะน้องเพชรเอาให้น้องเพชรเนาะาน้องเพชรครเอาเด้อสนใจเด้อสนใจบัตรและทีมงานทุกคนที่เอาเขามาช่วยน้อนสนใจหลายๆโดยโดยโอเคโอเคยังอยากเกินเขินเนาะเอาเพาเป็นยังเดี๋ยวออกกองออกคลิปบัตรละเลยน้องกัซซีเป็นว้าเองดองอย่าถนัดเองเนาะว่าเรื่อยๆเรื่อยๆฮะกัซซถนัดเองเอานะ อันนี้น้องเพชรนี่ออกซ่องของบารัดเนาะเป็นคลิปแรกเลยพี่น้องเลยคลิปแรกเลยตอนนี้กาว่าแม่เนาะแต่ว่าปีกายในบารักกะทายไปรอบนึงแต่ว่าบ่าได้ส hmm. ัมภาษณ์แบบเจาะจงแบบนี้นะพี่น้องแบบท่ายอาคลิปน้องน้องเพชรนี่แบบผิวเผินปีกายในตอนเพิ่นไปอัดอัดคอกเบนะเพิ่นเอาเบเขาคอกพี่น้องเลยเห็นดิเนคอกเบคของเพิ่นเนาะอยู่บนหานแล้วแหละเบเพิ่นหลายได้พี่น้องนี่ เขนบอกลักลีอยู่กองนี่ก็มีนี่แบมีตัวง,งามแบร์นองเพชรเนาะนี่เพลงแบได้ขุ่นแม่นมัสเลยนี่แบร์นองเพชรดัดดุมันเลยนองเพชรได้เป็นคนสู้ชีวิตอันนั้นก็แม่นบอกเบร์นองมาฮันมาเนี่ยทั้งหมดจา้าโตนองเพชรอู้สร้างไปตัวปัดบอลัดเลงเด้อเด้อมือนน้าเด้ออ๋อคัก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 โอ แล้วบ้านนี้ของน้องมันบบาเลยว่าของอายของแม่แน่ของเอวยื่อนสาวนางแม่คนมาะว่ายยิ่งของเดียวเมื่อเอ๋อโดยโดยของเอวยนี่แต่ของเฮือนสาวนางนี่แล้วมาเข้าคอกเดียวนี้อ๋อรวมทั้งเมื่อเปลี่ยนซาไปโตอืมบ้านนี้เฉพาะของครอบครัวน้องนี่จักโตประมาณัว ที่ปลายโต้เนาะโอ้สุดยอดสุดยอดอืมได้เรื่องได้เรื่องป้ามีตูวโตง,งามเนาะป่าบัลลัดเห็นนกเพลิดเล่นไปอัดน้อนาะวันนั้นเอาเบรเขาคอกโอ้บัลลัดเนี่ยเห็นอ่อมีตูวโตง,งามเอาเมื่อหน้าแบ่งบัลลัดเลี้ยงเด้อเบลลัดก็บมักจะได้เลี้ยงสัตว์เนี่ยโดยโดยโดยโอ้เวลาว่างไปหา,าเก็บผ้าข้างนอกเนาะอืมวันนี้นกเพลิดอยู่บ้านเนาะ ว่าบาลัดนัดแล้วเมื่อวานนี่นาอว่ามื่อวานบาลัดจะซื้อเขานึ่งกะสอบน้อยนี้สิบกิโลกรัมเนี่เข้ามาเปิดคลิปเนาะมาเปิดซากน้องเพชรดเนาะพี่น้องเิ่นก็เลยรอทาบาลัดเป็นหอดเทียงเลยบาลัดนัดตอนสายเนาะ,นะบารยากาศฟ้าวเข้ามาเนาะขาเวีกยกรายอะไรย่างในวันนี้เข้ามาหอดเนาะก็เจออุปสรรคอะไรย่างฝนกระโต๊ตลอดเป็นบอกตอนนี้พี่น้องไงทั้งฝนทั้งร่มเลยนี่ ครับตอนนี้เริ่มเริ่มปล่อยเนาะเริ่มปล่อยแต่ก็เปียกย้อนเลยขันออกไปยืนกันพี่น้องเไยพันยุ่เข่าเนาะตรงนี้ฝนญซัดกับเปียวๆอ,อยู่<อ>เชื้อซาดเปียวๆอ,อย่าพี่น้องเไยลมพัดน้องดักไฟยืนเลยบ่ดักไฟให้ยูให้กินยืนบ่ออ๋อโดยโดย,โดยมือนั้นบวลัดมาถ่าย สองอาทิตย์หลังนะสองสามอาทิตย์หลังน้นนองยู่่บน้องเพชรยู่ะ่บยูเนาะบละเล่นเข้ามานี่เธอหนึ่งไนดะ้มามาถ่ายบรรลับจื่อยืนนั่งอ่าน้องนั่งน้องบุญหน่ือนั่นเนาะพนนยู่ในกองตารางไม่เป็นมีน้องเพชรอ่ามีน้องอันดานุ่นบ๊วยคือว่าบรลอยากลืมเลยมันโดดเลยเป็นเดือนเลยตอนนั้น น้องประยุนเนาะเป็นบ <Gulf> ่ัน้องยู <runter children> ่น้องชื่อบาลัดเป็นบ่จื้อเหียดอดยดอยดยโอเคเนาะมือหนามือหน่อเนาะน้องเพชรไปหาน้องไม้์ละบาลัดจะไปถ่ายคลิปวิถีชีวิตของน้องเพชรได้เกี่ยวกับการหาน้องหมอน้องไม้ขุดขี้ล่ขุดยังเลี้ยงเบบ่เบ๋ในปอยเลยเป็นบ่ปอยเลยสองข้ามลำไรเขาเอาบัดเดียวเนาะสบายอยู่โอ้แต่ว่าฝนนี่ลำบากเลยเบหากินเนาะ เบืบ้องมันลีอยู่แถวกองตารางนะี <g ül> ่โดยโดยพุกงอ,อ,อกเพชรเป็นว่าน้องนะอ๋อส่วนอกเพชรเนาะตเต็มเลยเนาะนี่เรือมักเครือนย,ยังไนงน้นองเพชรเครือตัวไหนเครือมกักพักปะอ๋อเครือมกักพนะักเนาะภาษาไทยจังแมน่นว่าจงังใดเนาะพี่น้องเนาะอันนั้นพี่น้องผู้จักกะคอมเมนต์มาเด้เอ,อพี่น้องเนาะภาษาลาวเนี่ยเอิญหมักพักเนาะ เรื่อภาษาไทยภาษานั่นเชื่อเนื้ออย่างเนาะแล้วก็ภาษาอังกฤษหรือภาษาฝรั่งเศสเนาะว่าจังใดเนาะมักพักนี่ยก็มักพิษเนาะพี่น้องเขคอมเมนต์มาได้ด้วยวัลัดเคยเฮียนอยู่แต่บัลัดวัช่อเนาะบัลัดอ่อนภาษาอังกฤษเนาะบวกแข่งภาษาอังกฤษโอเคเนาะพี่น้องเนาะไม่น่าเนาะไปหาซ่อนปูซ่อนป่าเนาะวัรัดชีวิตไายตามพิษชีวิตของน้องเพชรเนาะโอเคน้องเพชรประมาณเมตรหกสิบเป็นหกสิบเซนติเมตร หนึ่งเมตรหกสิบบริัดการันตีให้เลยแขนขาแขนขาเงาปานนั้นว่าเมตรสี่สิบมันเมตรสี่สิบมันโมสูงใช่ไหมนี้เตี้ยตัวเตี้ยหนึ่งเมตรสี่สิบอะเมตรสี่สิบปลายโอเคเนาะคลิปวิดีโอนี่ชิ้นชุดสำเนียงได้พี่น้องเอร่าทุกคนไปก่อนเนาะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไปเนาะฝากคนกดไลค์กดติดตามเด้อแล้วก็ซอยเบิ่งโฆษณาให้บรัดเด้อเพราะว่าจะเป็นกระดังแห้งเห็ดไฮบรัด ได้เงินจากโฆษณาและได้ซื้อเขาสิ้อ,อย่างมาส่วนเหลือสังคมต่อไปนอกนะครับเฮ็ดสิ่งดีดีกับสังคมให้พี่น้องทุกท่านที่มาติดตามภับส้มได้ส้มน้งกันเนาะเอาลาทุกคนก่อนสบายดีบ๊ายบาย,บายน้องเพชร